สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีตอนเย็นๆครับ พบกับเพียวสตอรี่นะครับ วันนี้พามาชมเรือบรรทุกสินค้าอีกหนึ่งลำนะครับ แต่ตรงนี้เป็นสินค้าอีกประเภทหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ตู้คอนเทนเนอร์ครับ สิ่งที่พิเศษพิเศษนะครับ นำมาบนเรือแบบนี้ครับ ที่มองเห็นไกลๆอยู่ตรงนี้ก็เป็นเรือบรรทุกสินค้าที่มาจากต่างประเทศนะครับ ที่มองไกลๆก็เป็นบนเรือมีรถบรรทุกถ่านหินนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่ไม่สามารถที่จะใช้เครนหน้าท่าจับได้นะครับ ต้องใช้เครนเรือนะฮะในการจับลง สินค้าที่บรรทุกมาก็เป็นสินค้าลักษณะพิเศษนะครับ ก็อย่างเช่นพวกรถบรรทุกเอยกังหันลมนะครับ อุปกรณ์เกี่ยวกับโรงไฟฟ้าต่างๆนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าลำนี้มันอุปกรณ์เกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาที่เคยเห็นจับโหลดลงจากเรือก็มีสินค้าประเภทพวกนี้นะครับ แล้วก็มีเป็นประเภทสินค้าที่มีน้ำหนักเยอะนะฮะ เกินกว่า 60-70 ตันได้นะครับ บางทีก็100กว่าตันนะครับ ถ้าเกิน100กว่าตันก็ต้องใช้เครนโป๊ะหรือว่าเครนเรือมาจับนะครับ เครนที่มีน้ำหนักเยอะ200กว่าตันนะครับ ที่ลอยอยู่บนน้ำนะครับ แล้วพวกนี้สินค้าพวกนี้ก็จะเป็นสินค้าที่ใช้รถบรรทุกหางโรเบตนะครับ หรือว่าหางลากที่พื้นกว้าง แล้วก็มีหลายๆล้อนะครับ บางทีก็ 50-60 ล้อนะครับ เพราะว่าจะเป็นตัวกระจายน้ำหนักนะครับ ขนส่งไปแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ บางที่ก็ทางอีสานบ้าง ทางเหนือบ้าง บางทีก็มาดิชาร์จลงที่ไทยก็ลากไปลาวบ้างก็มีนะครับ อุปกรณ์เกี่ยวกับโรงไฟฟ้า ผ่านไปทางจังหวัดน่านนะครับ ขึ้นดอยขึ้นเขา ก็มีพี่ๆที่มีฝีมือนะครับ ขับรถระหว่างประเทศนำของต่างๆนะครับ ขึ้นผ่านไปทางจังหวัดน่าน เข้าไปทางอะไรอะเขาเรียกหงสาหลวงพระบางอะไรพวกนั้นนะครับ ก็ต้องใช้พี่พนักงานบนเรือนะครับ ในการจับสินค้า ส่วนข้างๆเล็กๆที่เห็นอยู่ก็เป็นเรือบรรทุกน้ำมันนะครับ เข้ามาเติมน้ำมันให้กับเรือใหญ่ที่มาเทียบท่านะฮะ ก็ใช้เวลาโหลดน้ำมันขึ้นเรือก็ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ แล้วแต่ว่าจะโหลดไปมากไปน้อยแค่ไหน ลำหนึ่งก็หลายหมื่นลิตรอยู่เหมือนกันนะครับ